โอ้ยไอสัตว์กูออกไม่ได้ไอ้เหี้ยไม่กูออกไม่ได้เนอไฟเหี้ย อีสเตอร์ นี่ฉันมีไข่อีสเตอร์สองใบด้วยอ่ะฉันก็มี jelly bean เฮ้ย แล้วเขาเอาไข่นี่มาจากไหนอ่ะ ฮึ ฮึ ชื่อเออ เฮ้ย สุขสันต์วันอีสเตอร์เฮ้ย เออเนอ
I think
โอเควันนี้เราเป็นวันขอบคุณพระเจ้านะเราต้องจับมือกันแล้วก็ ขอบคุณพระเจ้าก่อนจะกินอาหารมื้อนี้ คิดว่ามันบ้าไปแล้วนะพี่แม่ง ก่อนจะกินต้องนับถือพระเจ้าด้วย ผมก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกัน ฮาโลวีน เอ๊ปิกาปิกา ลูกอม เธอห้ามกินลูกอมนะเพราะมันเป็นภัยต่อปากของเธอ โถแม่แค่ลูกอมชิ้นเดียวอ๋อเนอ โอ้สุดยอดเลยงานเนี้ยสุดยอดนะ โอ้โหมังจงเจ้าชงเวงเชียงเหยาไหลงหวังชา โคลัมบัสเดย์ เอาบลา เอาบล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 าพูดพามพูดพามบลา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 พูดพามพูดพรามพูดพามโคลัมบัสบลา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 ได้แต่เดิน อะไรของมึงกูไม่เข้าใจ วาเลนไทน์ เออรักฉันป๋อ รักเธออยู่แล้วอ่ะ ทำไมถึงทำกับฉันได้ วันแม่ เฮ้ยวันนี้ไปหาแม่ยังอ่ะยังเลยอ่ะ เพราะฉันคือแม่ของนาย เออใช่ฉันลองมันสำเร็จว่ะโอ้โหมันไม่รู้เลยว่ากูเป็นแม่ของมันเย้